And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เพิ่งจะลง stream มาสดๆ ร้อนๆเลยนะครับผมก็เอ่อเพื่อให้มันแยกกันชัดเจนแล้วก็จะได้มีคนหาง่ายขึ้นนะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมแพ็ค National Team Premium นะครับผมเราเริ่มต้นที่บราซิลก่อนแล้วกันนะครับ ซื้อไปแล้วนะฮะซื้อกดซื้อไปแล้วใน stream นะครับผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันอ่าสิ่งที่เราได้นะครับผมถ้าเราอยากเห็นกราฟิกแล้วกดทีละคนนะครับผมอ่าดูกราฟิกเนย์มาร์นิดนึงดูกราฟิกเนย์มาร์อุ้ย อุ้ยมันเป็นสีส้มๆแบบโทนสีส้มๆทองๆไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยโว้ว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  Epic Player Big Time นะครับผมเนย์มาร์ปี สองพันสิบสี่ มีแค่นี้เหรอ ไม่เห็นหน้าครับ ยังไม่เห็นหน้า โอเค ยังไม่เห็นหน้า แล้วก็ได้แถมเสื้อด้วยนะพรีเมียมของบราซิลนะครับผมฤดูกาลปี สองพันสอง สองพันสาม นะครับ ได้แถมเสื้อบราซิลด้วยนะครับ แล้วก็ได้ item training program ด้วยนะครับ สี่พัน point สิบห้า ชิ้นสิบห้า ชิ้นนะครับผมที่เหลือก็รับทีละคนแล้วกันมา ดานิโลนะครับ มาร์ควินยอส อีเดซัน เฟสเฟ่ ฟาบินโย ลาฟินยา ริชาริซอน มากันเยสครับ ลูคัส ปาเกตา บูโนกิมาไลส์ครับ โอเค ทีนี้ในการจัดลงทีมนะครับ บางคนอาจจะแนะนำว่านะครับผมให้ไปใช้แผนหลัง สาม ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางคนที่ไม่ลงตัวนะครับ เพราะว่าแบ็คเนี่ยมีแค่คนเดียวก็คือดานิโลนะครับ ดานิโลเนี่ยเล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาได้นะครับ แต่ผมเอาขยับมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายจริงๆตำแหน่งหลักตามตามตามโปรไฟล์เขาจะเล่นเป็นแบ็คขวานะครับผมแต่แบ็คซ้ายแพ็คบราซิลแพ็คนี้ไม่มีบางคนก็เลยบอกว่าเออเล่นแผนหลังสามสิแต่ส่วนตัวผมไม่ถนัด ถ้าเกิดใครถนัดแผนหลังสามก็ไปจัดแผนหลังสามได้นะครับผมแต่ว่าผมจะจัดเป็นแผนหลังสี่แบบนี้นะฮะสี่ สอง หนึ่ง สาม ซึ่งก็เป็นแผนเดียวกับทีมชาติบราซิลในที่บอทเล่นเลยนะฮะใน preset team ใน trial match เลยนะครับแต่ว่าอาจจะยืนต่างกันนิดนึงนะแต่ว่าอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าจะยืนแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเอาฟาบินโยนะครับผมมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะฟาบินโยเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้เซนเตอร์ได้นะครับแล้วเราก็ต้องขยับมาร์ควินยอสนะครับไปเล่นเป็นแบ็คขวามาร์ควินยอสเล่นแบ็คขวาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเป็นแบ็คขวาจากสไตล์บิวอัพนะครับก็จะเป็น off style ไปนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากจะให้เอ่อสิบเอ็ด ตัวจริงลงพร้อมกันแบบนี้แบบอลามสวยแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นชุดนี้ แต่ในความเป็นจริงเวลาคุณไปใช้งานจริงนะฮะคุณอาจจะไปใช้ตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับอย่างพวกอีแดมินิเตาอะไรพวกนี้แล้วก็แบ็กซ้ายเดนาโรดี้อะไรเงี้ยก็ไปสลับกันได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตรีวิวเป็นแพ็คแพ็คนี้ก็เลยจัดลงตัวแบบนี้เลยนะครับผมและอีกคนนึงนะครับผมก็เราจะขาดสายมิดฟิลด์ตัวรับไปนะครับแพ็คนี้ไม่มีคาเซมิโร่นะครับผมเออก็ไปเอาคาเซมิโร่ในร่างร่างร่างดราก้อนบอลที่แลกไว้มาใช้ก็ได้นะครับอืมแต่ต้องใช้เป็นไม่เฟสก็บูโน่กิมาไลส์นะมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตรงนี้นะฮะหรือจะตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับประมาณนี้นะอีเดซันนะครับประตูนะฮะคู่เซนเตอร์เป็นฟาบินโยกับมากันเยสนะครับแบ็กซ้ายดานิโลนะครับแบ็กขวามาร์ควินยอสนะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับบูโน่กิมาไลส์หรือว่าเฟสนะครับผมตัวรุกก็จะเป็นลูคัสปาเกตาปีกซ้ายแน่แน่นอนครับเนมาปีกขวานะครับผมเอ่อลาฟินยานะครับผมหน้าเป้าเนี่ยเป็นริชาริซอนริชาริซอนตำแหน่งหลักจะเป็นปีกซ้ายก็จริงแต่ว่าเขาเล่น ซี เอฟ ได้เล่นปีกซ้ายปีกขวาได้นะครับหรือบางคนจะเอาเนมาไปเล่นเป็น ซี เอฟ แล้วตั้งเป็นหน้าต่ำ เอส เอส ก็ได้นะ เออนามาเนมาเล่น เอส เอส ได้นะครับ ในแพ็คทีมชาติในในทีมชาติที่บอทเล่นนะเนมาก็ตั้งเป็น เอส เอส นะครับ แต่ผมชอบเนมาในสไตล์แบ็กซ้ายไอปีกซ้ายมากกว่านะครับ ก็เลยตั้งแบบนี้นะครับ อ่ะลืมบอกไปนะครับผมทีมชาติ Brazil หรือแพ็คอื่นๆนะครับผมในแพ็คทีมชาตินี้นะครับผมก็จะมี team play style เนี่ย เก้าสิบ หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าเออแพ็คนี้สไตล์ไหน ทีมชาตินี้สไตล์ไหนนะครับเล่นได้ทุกสไตล์เลย เพราะว่า team play style นักเตะทุกคน เก้าสิบ หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดประเภทไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์ทุกคนนะครับ ยกเว้นเนมานะฮะเนมาก็จะเป็น Epic Player แบบ Big Time นั่นเองนะครับ นี่เป็นเนมาปี สองพันสิบสี่ นะครับผมโมเดลในเกมก็จะเป็นเนมาณตอนปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูด้วยนะครับ ขอทำเว็บตันแป๊บนึง ไอเทมเก็บไว้เยอะฮะเพื่อการชนนี้เลยอีเดซันครับฟาบินโย มากันเยส ดานิโล มาร์ควินยอส บูโนกิมาไลส์หรือกิมาเลสนะครับ ลูคัสปาเกต้าครับ เฟสเฟ่ เนมวาร้อย ลาฟินยา และลิชาริซอนครับ เรียบร้อยเต็งหนึ่งของฟุตบอลโลกปีนี้นะฮะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว นี่ซื้อแพ็คแรกเพราะว่าชอบเนมาเป็นพิเศษสุดนะครับผม เดี๋ยวแพ็คต่อไปจะเป็นอาร์เจนตินานะครับผม อ่ะได้เวลตันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ในเมื่อค่า team play style มัน เก้าสิบ เก้าสิบ ทุกอย่างนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสว่าจะต้องค่าทีม ร้อย นะฮะ ไม่ต้องอัพค่าทีมก็ได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ค่าทีม ร้อย นะฮะ ก็อาจจะต้องมีเสียสละบางตัวนะครับผมไปไล่ดูทีละคนครับ ทีนี้มาอัพกันทีละตัวนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ค่า team play style ร้อย นะครับผมตอนนี้เนี่ยมัน เก้าสิบ ทุกตัว ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ team play style ร้อย นะฮะเราจะต้องเลือกมา สาม ตัวนะครับผมในการอัพค่าทีม สาม ตัวนะฮะอ่าในกรณีนี้คือเราต้องใช้โค้ชที่เป็นเอ่อเจเกนคอปนะครับหรือไม่ก็เป๊ปด้วยนะ ถ้าเจเกนคอปก็คือค่าทีม แปดสิบเจ็ด ใช่ป่ะเออ quick counter แปดสิบเจ็ด หรือ position แปดสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าใช้โค้ชคนอื่นที่มีค่าทีมน้อยกว่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องเสียสละมากกว่านั้นนะครับผมถ้าในกรณีของเจเกนคอปแบบนี้นะครับผมก็เสียสละ สาม ตัวนะฮะเลือกมา สาม ตัวนะครับตัวแรกที่ผมจะต้องให้เสียสละนะครับผมก็คืออีเดซันนะครับประตูต้องบอกก่อนนะครับว่าแนวทางการอัพของผมเนี่ยคือผมอาจจะไม่ได้เน้นว่า overall ข้างนอกมันจะต้องได้สูงสุดนะครับดูว่าไส้ในนะดูว่าไส้ในนะครับตรงไหนที่มันพอจะลดได้นะครับผมก็ลดไปเป็นการเสียสละให้ทีมไป แต่บางเคสนะครับบางตัวมันก็อาจจะได้ค่า overall สูงสุดอยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็ต้องแยกกันนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ overall สูงสุดนะครับผมก็อาจจะมีบางตัวที่ไม่ถูกใจคุณนะครับแล้วแต่เราสามารถที่จะประยุกต์ได้นะครับอีเดซันนะครับมี progression point ทั้งหมดเนี่ยสามสิบหก point นะครับผมประตูนะอัพง่ายๆเลยนะครับก็ใส่ไปที่ สาม อันนี้นะฮะ จี เค หนึ่ง จี เค สอง จี เค สาม นะครับผมใส่ไป แปด แปด หก อัน หนึ่ง แปด นะครับอันที่ สอง แปด นะครับอันที่ สาม หก นะครับกล้องผมบังหรือเปล่าอันที่ สาม เป็น หก นะกล้องอาจจะบังนิดนึงนะครับผม จี เค สาม หก นะครับผมมันก็จะเหลือ point อยู่ สี่ point ใช่ปะไปใส่ Aerial Strength นะครับหรือว่าอากาศยานจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้อัพค่าทีมเลยนะ คุณใส่ไป สี่ point แบบนี้นะครับ สี่ point ไปเลยนะครับผมก็จะได้ overall rating อยู่ที่ เก้าสิบห้า ไม่รวมโบนัสนะครับ จับลงทีมก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับผมมันก็จะไปเพิ่ม jumping นะ jumping นะครับผมในเรื่องของ Aerial Strength นะครับอากาศยานตรงนี้นะแต่ว่าผมจะเอาอีเดซันนะครับผมเสียสละนิดนึงนะครับเหลือสาม point นะครับ Aerial Strength อากาศยานเหลือสาม point นะครับจัมลดลงนิดนึงนะแต่ว่า overall ข้างในนะครับผมก็ยังคงเป็น เก้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับกด proceed ไปเลยปาบเข้าไป แล้วเพื่อที่จะผมจะเอาหนึ่ง point นะครับไปอัพค่า quick counter นะครับอ่าบางคนอาจจะถามว่าพี่ เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งร้อย มันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน พูดยากเหมือนกับ speed เก้าสิบเก้า กับ speed เก้าสิบแปดอะแตกต่างกันเยอะเนอะเยอะเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับนักเตะบางคนนะครับนักเตะบางคนมันจะมีโบนัสต่างกันนะครับบางคนต้องทำหนึ่งร้อยถึงโบนัสสามบางคนต้องทำทำแค่ เก้าสิบห้า ก็โบนัสสามแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็เลยทำเผื่อไว้ หนึ่งร้อย สบายใจที่สุดนะครับถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับผมไปเนี่ยครับจับลงทีมก็ยังคงเป็น เก้าสิบแปด อยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่าเสียสละได้นะครับ overall ก็ยังได้ เก้าสิบแปด เหมือนเดิมสำหรับอีเดซันตัวแรกนะครับคนต่อไปนะครับผมที่ผมว่าจะให้เขาเสียสละหน่อยนะครับก็ก็คือรุ่นพี่อย่างฟาบินโย ฟาบินโยจริงๆตำแหน่งหลักคือ ดี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าผมเอามายืนเป็นเซนเตอร์เขายืนได้เหมือนกันค่าพลังไม่ได้ลดลงไปนะครับแต่ว่า playing style จะเป็น anchorman ก็จะเป็น off style ไป ทีนี้เวลาเราไปใช้งานระยะยาวผมว่าคงไม่มีใครฝืนเอาฟาบินโยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเออเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตลอดเลยครับผมเราก็คงมีมิลิเตาหรือว่าเดี๋ยวก็คงมีตัว feature หรือตัว player week มาเป็นทีมชาติบราซิลน่ะเออก็ก็คงต้องมองเผื่ออนาคตด้วยนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะอัพไว้เลย ผมจะอัพสไตล์เป็น ดี เอ็ม เอฟ นะผมไม่ได้อัพสไตล์ C ซี บี หรือ Center นะครับผมอ่ะเราจะได้ progression point มาทั้งหมดเนี่ยสี่สิบ point นะครับผมก็ใส่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่ได้อัพไม่ได้เอาฟาบินโยนะครับผมไปอัพทีม play style เลยนะครับคุณต้องอัพตามนี้นะ passing สี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเซนเตอร์ยาวๆเนี่ย passing ไม่ต้องใส่ก็ได้นะความเป็นจริง dribbling สี่นะครับ dribbling ก็เช่นกันนะครับถ้าไปอัพเซนเตอร์จ๋าๆเลยเนี่ยคุณต้องไปอัพพวก defending จ๋าๆแล้วก็ aerial strength นะครับ lower body strength นะครับผมรูปสตั๊ดนะครับสี่ aerial strength นะครับสี่ที่เหลือยัด defending นะครับสิบสองเลย อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้อัพค่าทีมนะก็จะได้ตามนี้นะครับ overall rating อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับนี่อัพตามนี้นะ สี่ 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 ตัวนะครับผมแล้วก็ สิบสอง นะครับผมอันนี้คืออัพ ดี เอ็ม เอฟ นะย้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมจะไปยืนเป็นเซนเตอร์แต่ก็คงไม่ได้ยืนเซนเตอร์ระยะยาว ระยะยาวผมคงเอาเขาไปเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ อาจจะไปคู่กับคาเซมิโร่ก็ว่าไปนะครับผมก็เป็นสายรับเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับฟาบินโยถึงแม้ว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ตามนะครับถ้าเกิดจะลดนะ ผมจะลด passing จะลด passing นะครับหรือว่าจะลด dribbling ก็ได้ สอง อันนี้นะฮะลดแต้มเดียวพอนะฮะลดแต้มเดียวพอเราจะได้เอาหนึ่ง point นะครับผมไปเพิ่มค่าทีมนะครับผมลด dribbling แล้วกัน dribbling เหลือ สาม นะครับผมก็จะเหลือ overall rating เป็น เก้าสิบสี่ นะครับดูค่าพลังนิดนึงเนี่ยฮะก็จะมีเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับการออกบอลไกลด้วยนะครับที่ดีนะเกมรับก็สวยเหมือนกันนะฟาบินโยนี่แหละฮะเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ไม่ได้เสียหายได้เลยนะครับเกมรับ เก้าสิบ บวกแบบนี้นะครับหรูๆเลยไปฮะ เก้าสิบสี่ นะครับผมจับลงทีมก็เป็น เก้า สิบหก นะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ เก้าสิบเจ็ด นะ คุณก็เอาหนึ่ง point อ่ะไปใส่เมื่อกี้นี้ที่บอกนะครับผมที่เราลดไปนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะให้เขาเสียสละหน่อย เอามาเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น เก้าสิบหก เก้าสิบสี่ เป็น เก้าสิบหก นะครับ แต่ผมจะให้เขาเสียสละนะครับ เป็นพี่ใหญ่แล้วนะฮะ ใส่ Quick Counter ไปเลย เก้าสิบเก้า อีก หนึ่ง ตัวนะครับ นี่โอเค เรียบร้อยนะครับผมเราจะได้ค่าทีมเป็น เก้าสิบเก้า อยู่ ต้องเหลืออีกหนึ่งคนนะครับผมที่จะเป็นคนเสียสละนะครับ คนคนนั้นก็คือมหาเทพเฟสเฟ่ฮะผมจะเอาเฟสนะครับเป็นตัวเสียสละ <laughs> มีได้ progression point มา สี่สิบแปด point นะครับผม ถ้าเกิดไม่ได้เสียสละเลยนะครับ อัพเต็มๆเลยนะครับ คุณใส่ shooting ไป หนึ่ง อันนี้ผมตั้งต้นด้วยการที่เราไม่ได้อัพค่าทีมก่อนนะ ใส่ shooting ไป หนึ่ง นะครับผม passing ใส่ไป เก้า ซี เอ็ม เอฟ ก็ใส่ passing เก้า นะครับ dribbling ใส่ แปด dexterity สี่ นะครับ lower body strength นะครับ แปด แล้วก็ที่เหลือเป็น defending สี่ ป้าบแบบนี้ อันนี้คือไม่ได้อัพค่าทีมเลยนะครับ จะได้ overall rating อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมไม่รวมโบนัสนะครับ ดูข้างในนิดนึง ก็ทรงตัวนะ สมดุลนิดนึงนะครับผมสำหรับเฟสนะ เป็น box to box นะครับเกมรับก็ได้นะครับผมช่วยเกมรับได้นะครับ speed ก็คือทรงตัวสมดุลนะเก้าสิบ เก้าสิบ หมดเลยนะครับ จะเด่นอยู่ที่เรื่องของความอึดด้วยนะ ความอึดได้ เก้าสิบสี่ ทีนี้เฟสเนี่ยผมว่าผมไปลด shooting ดีกว่านะ shooting นะฮะลบ shooting ลดเรื่องของเกมรุกนะครับผมลด หนึ่ง แต้มนะครับ overall ก็ยังเป็น เก้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมปาบนี่นะฮะ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมอ่าตามนี้แล้วแต่เรานะ คุณจะประยุกต์อ้าวอ่าได้อยู่ได้อยู่อ่าผมลองอัพค่าทีมดีกว่ามึงจะ error ไหมเนี่ยอัพค่าทีม quick counter หนึ่งแต้มนะครับจะบันทึกให้ไหมเมื่อกี้มันขึ้น error ป่ะอึ๊บโอเคเป็น เก้าสิบสาม ตกใจหมดนึกว่าเซิร์ฟจะปิดหรือยังไงนะครับ ปิดปิดเปิดเปิดเป็นเรื่องปกตินะครับอ่าโอเคครับผมจาก เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบสาม นะครับผมอ่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องไส้ในนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะตัวรุกบางคนเนี่ยถ้าเกิดคุณซีเรียสเรื่อง overall ไส้นอกนะครับผมไส้นอกแบบอยากให้ได้ค่าพลังสูงๆไส้นอกนะ ตัวรุกบางคนอย่างปีกซ้ายปีกขวาหรือกองหน้าพวกเนี้ยบางคนมันสามารถที่จะไปลดแต้มข้างในได้นะครับโดยที่ overall ข้างนอกไม่ลดนะฮะแต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมจะเน้นตัวรุกไว้ก่อน ตัวรุกเนี่ยผมจะไม่ลดอะไรเลยนะฮะไม่ลดแต้มอะไรเลยนะครับผมโดยเฉพาะค่าพลังที่มันไม่จำเป็นค่าพลังที่มันจำเป็นกับเกมรุกเนี่ยอย่าไปลดนะครับผมเราจะได้ใส่เล่นเกมรุกมันๆไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะใช้ สาม ตัวนี้เสียสละนะครับก็คือเอเดสันฟาบินโยนะครับแล้วก็เฟสนะครับผมได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับเรามาดูตัวต่อไปครับต่อไปเราจะไม่ลดเลยนะครับเอาเต็มเต็ม max เลยกาเบรียลมากันเยสครับ มากันเยส ใส่เต็มๆเลยนะ มี สามสิบหก point นะครับผมไม่ได้อัพค่าทีมเลยนะครับผม lower body strength นะครับผมใส่ไป สี่ Aerial strength นะครับ อากาศยานใส่ไป หก ที่เหลือ defending นะ ตามสูตรของ center นะครับผมป้าบ สี่ หก สิบสอง นะครับ ก็ได้ เก้าสิบสาม ดูค่าพลังนิดนึง ลูกโหม่งดีฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดุดันดีนะครับ tackling ดี jump อืม jump น้อยไปหน่อยว่าเซนเตอร์ jump น้อยไปหน่อย เออ โอเคทรงตัวครับทรงตัว overall rating เก้าสิบสาม นะครับ รวมโบนัสลงทีมก็จะเป็น เก้าสิบห้า เห็นไหม บางคนมันจะบวก สอง บางคนมันจะบวก สาม นะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้มาสักพักนึงแล้วคุณจะรู้แล้วล่ะนะ คุณจะไม่ค่อยถามเรื่องนี้แล้วนะครับผม ต่อไปดานิโลครับ ดานิโล progression point หกสิบสี่ point นะครับ ใส่เต็มเต็มไปเลย passing นะครับผมใส่ไป สี่ dribbling สี่ passing สี่ dribbling สี่ นะครับ dexterity แปด lower body lower body strength สิบ สามปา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  Aerial Strength สี่นะครับ Defending แปดปาบอันนี้คือ back นะครับผมอาจจะได้ Overall Rating อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับผมเกมรุกที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ ball control ก็ทรงตัวนะฮะเนี่ยสมดุลเหมือนกันนะครับแบ็กก็ต้องสายแบบนี้แหละ Kicking Power เก้าสิบ เลยนะดานิโลความอึด เก้าสิบเอ็ด นะโอเค แบบนี้ได้เจ๋งอยู่ไป เก้าสิบสี่ นะครับผมจับลงทีมโบนัสเป็น เก้าสิบหก เนี่ย ส่วนใหญ่จะบวก สอง นะบราซิล ต่อไปมาร์ควินยอสครับ ถึงแม้ว่าจะเอาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับ แต่ว่าเราอัพก็อัพสไตล์เซนเตอร์ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีขยับอยู่แล้วนะครับผมแบ็คซ้ายแบ็คขวาคือทีมชุดเนี้ยคงไม่ได้ใช้ระยะยาวนะผมบอกไปก่อน แต่ว่าไว้ตอนรีวิวผมก็จะจัดแบบให้ลงตัวแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อัพตามตำแหน่งหลักเขาไปก่อนนะฮะเซนเตอร์แน่นอนครับ lower body strength นะครับผมใส่ไป สี่ นะครับผม Aerial Strength นะครับผมอากาศยานใส่ไปเอ้ยอันนี้มัน dexterity อย่าอัพผิดนะเนี่ย <laughs> lower body strength สี่นะครับอากาศยานนะครับ Aerial Strength ห้านะครับที่เหลือยัด defending สิบสอง ไปเลย แต่ว่าเอาไปเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นนะครับ ค่าพลังสวยมากนะครับ overall rating เก้าสิบห้า เลยนะครับ อันนี้มองในมุมของเซนเตอร์เลยนะ ลูกโหม่ง แปดสิบแปด นะครับ ไม่รวมโบนัสนะครับผม defending tackling ความดุดัน defensive engagement ดูดูทรงไปนี่ฟาบินโยเกมรับดีมากนะเนี่ย แต่อันนี้มาร์คปินยอสนะครับจะอ่อนเรื่องเอ่อจะไม่ค่อยดุเรื่องความดุดันนะครับดุดันน้อยกว่านะครับโอเคเนี่ย speed มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะมาเล่นเป็นแบ็คขวาเท่าไหร่แต่เล่นได้แหละไม่ได้สายเติมเท่าไหร่นะครับผมไปจับลงทีมนะครับผมก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับจาก เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบแปด นะฮะยืนเซนเตอร์ก็ เก้าสิบห้า นะครับนี่ยืน ดี เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบห้า นะครับสำหรับมาร์ควินยอสนะเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับอ่าโอเค ต่อไปครับผมบูโน่กิมาไลส์ครับได้ progression point มา ห้าสิบ point นะครับผมอันนี้จะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะแต่ว่าผมเอาไปยืนเป็น ดี เอ็ม เอฟ แต่ว่าเวลาอัพจะอัพเป็นสไตล์ตำแหน่งหลักของเขาก็คือ ซี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใส่ passing ไป สิบ dribbling แปด นะครับ dexterity สี่ lower body strength นะครับแปด defending สี่ defending สี่ นะครับใจเย็นเด้ออัพผิดไปแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเมนูแก้ไขค่าพลังยังไม่มีนะฮะสิบ แปด สี่ แปด สี่ นะครับตามนี้ overall rating จะได้ที่ เก้าสิบสาม นะครับ low pass ดีนะฮะส่งบอลเลียดดีนะครับโอเคเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีแต่ว่าไม่ใช่สายรับนะไม่ใช่สายรับนะ <laughs> ไม่ใช่ spy นะ เอออาจจะต้องไปขยับนิดนึงไม่งั้น ดี เอ็ม เอฟ สายรับอาจจะต้องใช้เป็นคาซิมิโร่นะถ้าระยะยาวนะครับคาซิมิโร่กับฟาบินโยนะครับผมอ่ะโอเคไปจับลงทีมนะครับก็จะเป็น เก้าสิบห้า นะครับผมจาก เก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบห้า ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือ ดี เอ็ม เอฟ ก็เป็น เก้าสิบห้า เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะบราซิลนี่บวกสองเยอะเลยนะครับต่อไปลูคัสปาเกต้าครับใส่ไป Progression Point เราได้มา สี่สิบแปด Point นะครับผมใส่ Shooting สี่ อันนี้เป็น เอ เอ็ม เอฟ แล้วนะครับก็จะมี Shooting ใส่มาด้วยนะครับผม Passing แปด Dribbling เก้า Dexterity แปด นะครับ Lower Body Strength สี่ มันเหลืออีกแต้มหนึ่งไปใส่ Defending นะครับหรือว่าคุณจะเอาตัวนี้นะฮะเป็นตัวแบกค่าทีมก็ได้นะครับจะเอาอีกหนึ่ง point เนี่ยไปแบกค่าทีมก็ได้นะเหลืออีกหนึ่ง point นะครับผม overall ก็ไม่ไม่ลดลงไปนะครับผมก็แล้วแต่นะก็ก็ก็เหมาะเหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรุกนะครับผมถ้าเหลืออีกหนึ่งแต้มเนี่ยไปใส่ defending เนี่ยมันก็ใส่ตัวอื่นไม่ได้แล้วนะครับใส่จะใส่ aerial strength ก็เอาไว้มงเหรอใส่เกมรับไปนะมันเหลือก็เหลือเหลือเศษอยู่แล้วนะครับใส่ไปอ่ะก็จะเป็น เก้าสิบหก นะครับจาก เก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบหก นะครับลูคัสปาเกต้านะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดป่ะลาฟินยามี progression point อยู่ สี่สิบสี่ point นะครับผมใส่ shooting ไป สี่ สี่ Passing สี่ ครับ Dribbling แปด นะครับ Dexterity แปด Lower Body Strength แปด นะครับ อ่า สี่ สี่ แปด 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 นะครับผมก็จะได้ Overall Rating ที่ เก้าสิบสาม นะครับ ลาฟินยาโอเค speed ดีนะครับผม speed เก้าสิบสี่ เลย speed ต้น เก้าสิบสอง นะครับ Kicking Power แปดสิบสาม โอเค ไป จับลงทีมนะครับ ก็ได้โบนัสเป็น เก้าสิบหก นะครับผมจาก เก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบหก นะครับ ลาฟินยาเนี่ยจะเป็นสไตล์ winger นะครับผม ส่วนคนต่อไปจะเป็นริชาริซอนครับ ริชาริซอนเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ winger เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเอาไปเล่นเป็นกองหน้า ซี เอฟ แบบนี้นะครับผมก็เหมือนผมนะ ก็จะเป็น off style ไปนะครับผม จะมีโอ progression point อยู่ทั้งหมด ห้าสิบหก point นะครับ shooting ใส่ไป สี่ เลยครับผม นี่เราอัพเป็นสายปีกนะ passing ใส่ สี่ ครับ เพราะว่าผมว่าหลายคนถ้าเกิดเล่น full ทีมชาติบราซิลก็คงเอากาเบรียลเจซุสมาเล่นเป็นตัวจริงนะ เอาเจซุสมาเล่นเป็นตัวจริงดีกว่านะครับ แต่มันการ์ดมันอาจจะไม่แบบเข้าไม่ได้เข้าโทนเดียวกันเนาะ dribbling สิบสอง นะครับ Dexterity แปด Lower Body Strength แปด นะครับป้าบ สี่ สี่ สิบสอง แปด แปด นะครับ Overall ได้ เก้าสิบห้า เลยนะครับผม ball control เลี้ยงบอลดีมากเทคนิคดีนะครับผมเกมรุกก็พอได้ speed แต่ speed น้อยกว่าลาฟินยานะครับผมริชาริซอนโอเคไปจาก เก้าสิบห้า นะครับ จับลงทีมก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับ ไม่ว่าจะยืน ซี เอฟ ปีกซ้ายปีกขวานะครับผมก็เป็น เก้าสิบแปด หมดเลยสำหรับริชาริซอนนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะครับพระเอกของเราเนมา Epic Player Big Time นะครับผมเนมาตัวนี้จะเป็น Creative Playmaker นะครับผมเล่นได้ทั้งปีกซ้ายเอ่อปีกสูงปีกต่ำนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ นะครับผมหน้าต่ำก็เล่นได้นะ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า Creative Playmaker มันไม่แสดงผลที่ เอส เอส หน้าต่ำนะครับผมถ้าไปเล่นเป็นหน้าต่ำเหมือนในเหมือนที่บอทเล่นนะครับผมก็จะเป็น Off Style นะครับเนมานี่ได้ตันร้อยเลยนะ รวมโบนัสนะครับโปรแกรมเอ่อ progression point ได้ สามสิบหก point นะครับใส่ shooting ไปสี่เนมานี่เล่นสนุกมาก passing สี่ ครับ dribbling แปด ครับ Dexterity แปด ครับ Lower Body Strength นะครับ สี่ นี่ สี่ สี่ แปด แปด สี่ นะครับผม Overall Rating ได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมดูฮะของบอล dribbling ball control เก้าสิบ บวกสวยๆเลย dribbling นี่ เก้าสิบหก นี่ไม่รวมโบนัสนะเนี่ย ถ้ารวมโบนัสก็คงเป็น เก้าสิบเก้าป่ะ มันไม่เห็นโบนัสนะครับ ในเกมเวอร์ชันนี้ยังไม่เห็นนะครับ จบสกอร์ เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวแยกต่างหากนะครับเนมาน่าเล่นด้วยเพราะว่าโมเดลมันต่างนะครับ โมเดลก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นโมเดลแบบทรงผมแบบอ่ะสองปี สองพันสิบสี่ อ่ะอืมอาจจะรีวิวแยกนะครับ เพราะว่าจะได้บอกที่มาที่ไปด้วยนะฮะ speed แปดสิบสาม นะครับ speed ต้น เก้าสิบสอง นะครับ balance ทรงตัวนะครับ เก้าสิบสอง นะครับ ความอึด เจ็ดสิบห้า ความอึดน้อยไปหน่อย ความอึดอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับ ไป ก่อนกดตกลงก็ดูดีๆนะครับ ว่ากดถูกหรือเปล่านะครับผม จาก เก้าสิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อย สวยๆเลย เป็นไง เนมายังสวยเลยนะครับผม นี่ Epic Player ก็จะเป็นฟอร์ม B เสมอนะครับผม เออ ไม่ไม่เหมือนกับตัว Standard เอ้ยไม่เหมือนกับตัวพิเศษพวกไฮไลท์หรือว่า Trending นะครับ ก็ตามฟอร์มชีวิตปัจจุบันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Epic ประเภทประเภท Epic เนี่ย ถ้าเกมที่กำหนดให้นะครับ ก็จะเป็นฟอร์ม B หมดเลยนะครับ ก็เหมือนกับ Legendary นั่นแหละนะ โอเคครับผมนี่คือ full ทีมชาติบราซิลแพ็คทีมชาติบราซิลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับ ไปแล้ว โอ้ยโดนดึงแต่หยุดฉันไม่อยู่หรอกจ้ะ หยุดหยุดฉันไม่อยู่หรอกจ้ะแล้วยิงลูกนี้หยุดฉันไม่อยู่หรอกจ้า เฮ้ยมีท่าดีใจอะไรเนี่ยเฮ้ยท่าดีใจเนมาเว้ย โอ้ยการโคตรสวย โมเดลโคตรหล่อ โอ้ยโอ้ยแรดฟอร์ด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 ย้อนย้อนย้อน สกบสองคนโอ้ รู้จักมหาเทพเฟสเฟ่เปล่า เมื่อกี้ไม่เข็ดใช่ไหมโดน double touch แล้วยิงอีกทีหนึ่งบุ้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 ง โอ้ยสุดหล่อ มันมีเพื่อนช่วย เฟสเฟ่คืนมาเอาคืนมา ไม่ฟาวเพราะว่าเป็นเพื่อนกับกรรมการ วันทูไปเลยจ้า ลองเปิดหม่งเนี่ยยังใช้ได้อยู่เปล่า ยังใช้ได้อยู่เปล่า <laughs> ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน ข้างหลังข้างหลัง ไม่ให้ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อืมสวย safety first ปลอดภัยไว้ก่อนเคลียร์ โคกเฟสเฟ่ไป งัดลูกนี้ไปแล้วครับลาก่อนเพื่อนรักโอ้โหมัวไป โยกตอกส้นมา จับบอลยาว หลุดอีกหนึ่งลูก อาตูเมนโหล ซ้ำด้วยลาฟินยา ไทยซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกแล้วครับโอเคยินดีด้วยครับเราจะได้ดูบอลโลกกันแล้วส่วนตัวผมว่าคุ้มไหมคือเอาตรงๆนะผมซื้อแพ็คนี้เพราะว่าเนมาเลยผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันนะครับแล้วมันไม่ได้แค่เนได้เนมาคนเดียวนะครับมันได้ครบเซตเลยนะครับก็ถ้าจะเอา full team สวยๆก็คงต้องจัดแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าจะเอาแบบใช้งานจริงๆระยะยาวๆนะครับผมก็อาจจะต้องไปดูว่าคุณเล่นแผนไหนนะครับเล่นหลังสามหรอเล่นหลังห้าหรอหรือว่าคุณมีตัวอื่นที่โดนใจกว่าหรือเปล่านะครับอย่าง ดี เอ็ม เอฟ อย่างเซนเตอร์เนี่ยก็ต้องขยับนิดนึงนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาขยับนิดนึงนะหาตัวอื่นมาแทนแล้วก็หน้าเป้าด้วยนะครับผมอาจจะต้องไปใช้เชซุสนะครับน่าจะเหมาะกว่าหรืออาจจะขยับเนมาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์ Creative Playmaker เล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่การนำไปประยุกต์เลยนะครับแต่บอกได้เลยว่า พันห้าร้อย ทองกับเซตนี้เนี่ยได้เสื้อด้วยนะครับเออลืมบอกได้เสื้อนะใส่ให้ดูนิดนึงเนี่ยได้เสื้อบราซิลปี สองพัน สองพันสอง สองพันสาม ด้วยนะครับก็จะมีคลิปๆหน่อยปี สองพันสอง ก็คือที่เกาหลีไหมบอลโลกที่เกาหลีใต้นะครับเนี่ยครับแต่ไม่มีไม่มีชุดเยือนนะมีแค่ชุดเหย้านะครับสีเหลืองคลิปๆหน่อยนะครับผมเอาไปเล่นเป็นคลาสสิกดีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะทำคลิปรีวิวเนมาแยกต่างหากแล้วก็พร้อมที่มาที่ไปด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอาจจะต้องไปทำอาร์เจนตินาก่อนนะครับผมใครที่อยากจะให้รีวิวแพ็คนู้นแพ็คนี้เนี่ยอดใจรอนิดนึงนะผมแทบจะไม่ได้หลับไม่นอนแล้วช่วงนี้นะ <laughs> ทยอยทำให้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกานาโชเออเอ็มบัปเป้เอออะไรเงี้ยเดี๋ยวทยอยทำให้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time.